วันนี้ก็ต้องผมคือมาบุชมาคนเดิม ถ้าเกิดผมทำอะไรแบบช้าๆนิดนึงนะครับ ก็ขออะไรด้วยเพราะว่าผมกำลังกิน
ลองสมัคร
ขนมอยู่นะครับผม
ดูก่อนนะ
วันนี้ผมจะมาสุ่มให้ทุกคนดูแล้วก็มาเล่นตัวละครใหม่
ถ้า
ถ้ามีตัวละครใหม่จริงๆนะ
บางทีมันจำรหัสผ่านไม่ได้
ตัวนี้มีแล้ว
ก็เลยต้อง
ฮาบุงก็มีแล้ว
สมัครอีเมลใหม่
อันนี้จะซ้ำเมื่อก่อนที่ไม่มีเพราะว่ามันอัปเดตครับผม อันนี้ตัวซ้ำ แล้วก็ได้ซ้ำ
และอีเมลเก่านี่ยังใช้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม อีเมลเก่าต้องใช้ด้วยไหม
ไม่มีตัวใหม่ๆเลย
อีเมลเก่าอะนะ
มาอีกสักรอบไหม อีกสักรอบไหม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  เออ มาซ้ำ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ซ้ำ เราต้องสุ่มมาเยอะๆครับ ถึงมันจะได้ตัวดี ดี
มันไม่ได้หรอกนี่มันมันมันไป
อันนี้ผมชอบอยู่แต่วาดยาก
ไอ้นั่นกัน คือสมัครอย่างนี้มัน
ผมเคยวาดตัวละคร
สมัครไป
ในกระดาษผม อุ้ย
จริงๆ Lazada เราก็ไม่ต้องใช้นั่นก็ได้ใส่เบอร์โทรมันก็ได้แล้ว
พี่มีมืออาจจะได้อีกรอบนึงก็ได้ อาจจะได้ เออไม่ใช่ได้ เอาได้ตัวดีๆ เอาได้ตัวใหม่ ตัวแรกก็มาแล้วตัวนี้
มันไปใส่ผิดไง แต่ว่าเหมือนใส่ไปสองเมลสามเมลเนี่ยเมลมันก็ไปซ้ำซ้อนในเครื่อง
เออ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  เออ บิ๊กเบอร์ลิง เฮ้ยได้ตัวใหม่
แต่มันลบ ลบไง
ได้ตัวใหม่
เอ่อ อันหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวอันหนึ่ง เลือกที่ใจของเก่า
แม่เราได้ตัวใหม่สายใหม่ด้วย
ก็เลยลองให้ลองสมัคร
มันเป็นฮีโร่ โอ้โห ฮีโร่นึกว่าปีศาจโธ่ สายใหม่นึกว่าสายใหม่ โต
รหัสผ่านไหมต้องเบอร์
ไม่เป็นไร
มันไม่เกี่ยวมันได้หมดเลยเบอร์ไม่ได้กี่เมลก็ได้
และในที่สุด ก็ได้ตัวละครใหม่ เย้
มันสมัครได้กี่เมลก็ได้ไม่ใช่เกี่ยวกัน
รับของก่อน
Lazada ก็ได้ Shopee ก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกในนั้น แต่ว่ามันเออไปแล้วเพราะว่ามันมัน
เออ กลับไปหมดไปเลยเออ
รหัสบ่อยๆแล้วอ่ะ ในแอปอ่ะ
เดจี้ประจนภัย
ลองให้เขาทำแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
นั้น ไปเจ
ไม่ก่อนหน้านี้เมื่อกี้มีคนทำแล้วใช่ไหม
เออ ไปเจรูปแบบนี้กัน
ใครทำอ่ะ
อันนี้ผมฝึกตัวละครนะทุกคนก็อย่าห่วงเลยนะครับ
ตอน
แต่ไม่ได้ใช่ไหม
เอานี่มา เอานี่
ได้อยู่ใช้ได้มัน
วันนี้ ผมได้ใช้ เออ
มองมาอย่างนี้เลย
อ๋อตัวเองขายของในนั้นเหรอ
นี่คู่ที่ดีที่สุด
อันนี้ไม่ได้ถ้าไปขายของต้องสมัคร
โอ้โห โคตรโหด
ถ้าจะขายของใน Lazada
โคตรเยอะ
มันต้องเสียตังค์
แต่ผมแนะนำนะ
อืมไม่นี่ผมทำไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยเพราะ
ผมแนะนำให้ใช้เอาตัวนี้ออกและใช้ดินมันจะครบทีเลย
ซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยไม่ได้ ครับผม
ถ้าถ้ามันจะครบที่ต้องใช้ดินไปด้วยอีกหนึ่ง
ครับครับว่า
ดินเอาเป็น
เบอร์สามเบอร์นี้
อันนี้ตัวดินหรือว่าอะไร
เดียวไม่ผ่าน
ผมหาตัวดินที่
ไม่ได้อีกแล้ว
ผมจำลักษณะดินอันนี้จากจักรวาล
เออไม่ได้ผมจำไม่ได้เนี่ย ครับต้องลองเดินดูครับ
ไฟอันนี้อ๋อนี่ฮีโร่เดี๋ยวนะ ฮีโร่มันเป็นตัวเอ็นไหนนะไง ไม่รู้อะ ไม่ใช่ผิด ดินดินดินอันนี้ดิน อุ้ยผิด กดผิดอีกแล้ว ดินดินดินอันไหนเจอดินเอาละเอาเนาะเอาไปก่อนเลย กระบาลไฟลม นี่ไงเอา เอาดินที่พลังเยอะที่สุดก่อนดีกว่า จำลักษณะดินไว้ ดินมีน้อยจังเลยดินมีเขาตอนนี้เห็นเห็นอยู่สองตัวโอ้ย ดินมีเห็นสองตัวอ่ะเอาตัวนี้ลอง มาตัวดินดีที่สุดนี่พลังน้อยกว่าแต่ผมอ่ะตัวนี้อัพสี่สิบเมื่อไหร่บอกเลยดินน้ำลมไฟตามชื่อมา ไปเท่ไปจนไปและไปเลยอ่ะไปเลย ความสามารถของตัวนี้ก็คือ นี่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  อืมเอาตัว นี้ เฮ้ย มันมีการซึมเข้าไปด้วย เอ่อนี่เดี๋ยวเราต้องเอาตัวตรงกลางเอ้ยกับเกือบ
ได้จ้า
มันไม่ใช่ตัวนี้ไม่เป็นไรอีกสองอะไรมีสองมาโอเคสองมีสองอันเอาไป จอ กินหมดไปแค่อันเดียวเองโตมา ยิงไอ้ตัวนี้อีกปัง เอาตัวนี้ ลง อืม เอาเนื้อ นี่นี่ โอ้โหเจ็บแต้มเยอะจัง โน่ ในคมหน่อยโอ้โหเกือบตายเกือบตาย อันนี้ไป ปัดเย้เตะเตะเตะตายเลยเอ้ยไม่พังต้องพังเพราะว่าเป็นหัวเดียวเฮ้ย ต้องคือดอกเจอมาหลายรอบโต อันนี้เราต้องเอาตัวใหญ่ๆลงมาก่อนเพราะว่ามันมีถึงหก พลังโจมตีตอนนั้นเหลือห้า แนะนำถ้าเกิดเล่นเกมผมแนะนำตัวที่เอา เออ เขาเรียกว่าอะไรนะเอาเอาตัวที่มันพลังเยอะที่สุดตัดออกไปก่อนแล้วที่เหลือค่อยว่ากันเอา เออ นอกนานหนึ่งมันจะชุบชีวิตเพื่อนได้ เราชุบคนนี้ หยอชุบชุบ ฆ่าตัวนี้ก่อนเลยย่อดูไปเลยไปแล้วหนึ่งตัว มา คราวนี้เราจะมาโจมตีตรงกลางอืออือ เฮ้ยอยากเห็นท่าแมทอยากเห็นเออชาเหมือนผู้หญิงตัวนั้นมาจะได้ไม่ต้องเบื่อโอ้โหโอ้โห เฮ้ย เร็วนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ทำไมเยติ เยติทำไมมีสิบพลังเนี่ยดูเพื่อนสิมีสองสองสองดูตัวนี้สี่ โอ เอ็ม จี โอ้ my god อือ เจ้านี่ไปซะเออ โจมตีมาสิเออ ยังไม่ตายยังไม่ตายเราอะยังไม่ตาย เออ เอามันมั่งเออ เออ อืมอุ้ย เออ เออ อยากให้ตัวนี้ผิดค่ะ ย่อเออโอ้ยพังไปเลย เย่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  เอ้ย รู้แล้ว ทำไมผมเล่นมันมาขึ้นเร็วจังเพราะว่า ตอนแรกๆตอนแรกๆผมว่าเล่นทำไมด่านหนึ่งทำไมมันอัพเลเวลจังเร็วจังอย่ากลับกันเจ้าเยติเจ้าเออนก นกเอ่อนกอินทรีแล้วก็เจ้าอะไรดีเจ้าไฟ มันขึ้นช้ามากเพราะเลเวล มันขึ้นง่ายเกิน เจ้าดิน อืม อืมอ่ะเริ่มไปเลยสตาร์ละกันไม่ต้องสตาร์ขอเล่นด่านนี้ให้จบหมดเลย ไม่ให้จบหมด คราวนี้ย่อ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  เดี๋ยวขนมแป๊บ มาเลย เออเดี๋ยวนะเราต้องจัดการข้างขวาก่อนไม่ใช่หรอ มาช่างมันช่างมัน ต้องโจมตีคู่ เออ จากงานให้ยิงตัวเฮ นี่ หก นี่ นี่เอานี้ นี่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  เออ เอาเลยสี่ตัวเลย มาเปิดมาอะไรเยอะสุด เออ เออ อ่ะเจอแล้ว นี่ เออเออ ระเบิด เออ อือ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  เออ เออ จังหวะนี้เราจะใช้อันนี้ยาตุ่ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องนี่เอาไปนี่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 โอ้โลป้องกัน เดี๋ยวเดี๋ยวหุยหุยยังไม่เห็นแอคชั่นนี้เลย อะไรเนี่ย เดี๋ยวทำเหมือนฉันจะตายนะเหรอนี่เอาไปกินแต่ละดอก นี่เอาละเย้ เออยี่สิบสอง
ไอศกรีม
มา อืมมันไม่กินแล้ว
ปาร์ตี้ฟักทอง
เอาละครับทุกคนอันต่อไปเอออย่าลืมรับอันนี้ มา
มดดำพุงปูดเนาะ
เฮ้ย
ไอ้ข่าวเท็จน่ะ
ทุกคน ทุกคนเห็นหรือเปล่า ด้านซ้ายขวาของผมตัวห้า เอ้ยตัวเนี่ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว เรามีแค่สี่ตัว แต่กลับกันพลังของผมอยู่ที่ห้าหมื่นกว่าแต่พลังของนู้นประมาณสี่หมื่นกว่าผมจะหกหมื่นและฝั่งนู้นจะยังไม่ถึงห้าใกล้จะห้าหมื่นแล้วนะทุกคนมาชนะแน่นอนอะไรนะ น้ำยาสีแดง S อ่ะช่างมันไปด้วยกันเลย มา รอบที่หนึ่งอ่ะทุกคนมา อย่าตุ้ม ไม่เก็บปืนขาดนะทุกคน อย่าจ้าจุ๊บจุ๊บอุยเปิด โย อย่าทุกคนอย่า ตุ้ม นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจากนั้นจากนั้นจากนั้นเออเออ เดี๋ยวให้ตัวนี้เก็บให้ตัวไฟเก็บ ให้ตัวไฟเก็บให้ตัวไฟเก็บให้เหลือเหลือเหลือทั้งคู่ มีสามกับหนึ่ง มีสามมีสี่อันอุยพอดีอีกแล้ว สามสี่สี่ทำยังไงดี เอานี่ละกันเจ้า เอายังได้ทาเฉยนี่นี่ทุบไปตายซะ มา เอา ทำไมฝั่งนั้นมันมีห้าแต่อันนี้มันมีสี่เอาเราออกจากการต่อสู้ไอ้เมา เอา เริ่มเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ มา อย่าไม่ตายใช่ไหมนี่ เออจ้า นี่อุ้ย <laughs> ได้เฉย ไฟ อือ อย่า อุ้ยโลโลก็มาดิครับโยนมาดีโยนมาดี อือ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  อือเอาค้อนไปนี่แน่ไม่ใช่เอาค้อนตายไปซะโต อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสี่อันเลยอุ้ย บังอาจมากแน่ นี่ นี่ ไปตายด้วยอันนี้ อีก พลังโยบูม ตัวได้ยังไงเนี่ย เย่เย่เย่ อู้หู อ่ะทุกคนอ่ะเมื่อกี้เห็นใช่ไหม แป๊บหนึ่งอุ้ย หก หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อไม่ได้หมายถึงตัวละครหมายถึงในตัวนั้นมันมีกี่ตัวไม่ใช่กี่ตัวกี่ตัวละครที่ต่อสู้ไม่ใช่นับตัวละครว่าตัวนี้อันแรกมีสี่อันที่สองมีห้าอ่ะโอเคเข้าใจนะ มาดาสุดท้าย อู้หู ผมเดาเออผมเดาไม่ผิดตัวตลกหลกหลก ด็อกเตอร์แคลงคือสุดยอดความแข็งแกร่งเกินต้านทานไวรัสตัวเอ๋ ท่านต้องการจับเพลงให้ดีๆเพื่อรับมือกับมันดู โหดูสิพลังเรามากกว่า ใช้อีเทอร์กำทุกตัวหรือยังอีเทอร์คืออะไรนั่นน่ะ เคล็ดลับความแข็งแกร่งอย่าลืมเสียละมาสเตอร์ อืม อืม อะไรนะ มีส่วนช่วยในการต่อสู้ ของ skylander ธาตุดิน น่าจะหมายถึงตัวนี้ นี่หมายถึงตัวนี้ มา
มา
มาไปลุยกันเลย นี่โจคออย่างเท่เลย นี่ชิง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  อุ้ยเจ็บไม่ต้องชิงชิงเจ็บ อุ้ยสี่อันมันไม่ work เอาสองกับสอง นี่คุ้มกว่า
เดี๋ยวเราจำเชือก
อืม นี่ เออ กี โต นี่อ๋อตู้ไม่ตายก็ไม่รู้แล้ว ต่อไปคนเออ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 นี่แน่ จ้าจ้าจ้า เออนี่แน่ นี่ไม่ตายก็ไม่รู้เอาอีกรอบนึง ว้านี่เออ มาบอกของแท้จริงโอ้โหโอ้โห ด็อกเตอร์แคนเล้งมา อืมแน่ๆมาชนะไม่กลัวปฏิกิริยาไม่มีพลังไม่มีอะไรเลย เปลี่ยนวิธีทดลองกันแล้วกัน ด็อกเตอร์ครั้งเขาพยายามเพิ่มพลังความมืด ของคัมภีร์อยู่อะไรกันเนี่ยเจ้าจะทำแบบนี้กับหนังสือไม่ได้ อืมมาถึงจนได้นะ skylander ข้าอยากทดสอบอาวุธงอกชิ้นใหม่อยู่พอดี ถึงคัมภีร์ คัมภีร์ศาสตร์มืด จะมีพลังชั่วร้ายแฝงอยู่แต่มันก็เป็นข้อมูลการค้นหาค้นคว้าที่มี เอ่อค่ามหาศาลนะ แต่เจ้าพวกนี้กลับทำลายสิ่งล้ำค่าเช่นนี้พวกนักปราชญ์ทั้งหลายไม่ให้อภัย พวกตืดแน่ <laughs> ไม่เอาอ่ะ ใจเย็นๆก่อนอีโต้เอ้ยฮิวโต้ฮิวโก้ เออทัสมาสเตอร์ท่านต้องหยุด ด็อกเตอร์นั้นนำพลังคัมภีร์ มาใช้อย่างนั้นไม่ดีแน่ มา แต่ต่อสู้กันสักที นะเก่งกันนะโอ้โห เก่งจริงมา
พ่อไปบุญบอก
เออเจ้าตู
เสาตั้งเรียนนะแต่อยู่ข้างนอกมันมีคลอง
ม เอาละของนายดูหน่อยสิโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องใช้นี่ ไอความกลัวไปเอากลัวเออไม่ใช่เอากลัวสิทำลายมันทิ้งซะ ดิ เอาไปชูชูฮูโล โอ๊ย ยังไม่เจ็บครับยังไม่เจ็บครับ อย่าลืมว่าผมมีโอ๊ย โรคแต่ก็หายได้ นี่ นี่ยอตัว นี่เออ เอาไปอุ้ย เอออย่า เอาไออีกรอบนึงยอตูมอุ้ยทำลายได้แค่นิดเดียวเอง มาอีกสตา จุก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  อย่านี่ เออเหลืออีกสอง อีกสองก็เหลืออีกหนึ่งแล้ว อุ้ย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 ทำอะไรแล้วพวกเราไม่ได้หรอก ยอดนี่นะ เอาไปพลังกระสุนนี่ เอาอันนี้โจมตี เจาะนี่ ไฟ เดี๋ยวมันทำท่าอะไรของมันนั่นน่ะ จังถามจริง อีกนี่แน่นี่แน่ โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บต้องใช้นี่จ๋อ จึ้งจึ้ง เอาต้องใช้สิ่งนี้เอาไปอุโจซีโน่ <laughs> มาคราวนี้ ยอปิดฉากชีพไม่ปิดฉากชีพด้วย มาโอ้ยโอ้ยยังไม่มาหรอก โอ้ยทำไมพลังมันเยอะจัง ปิดฉากชีพอย่าตูมยังไม่ปิดอือปิดอีกแล้ว ดูเอ้ยดูไม่ได้เลิกร่วมไปอีกหนึ่งเยี่ยมมากพอสมาสเตอร์ เสร็จแล้วแต่ยังเหลืออีกสอง พวกเรารีบไปกันดีกว่า โชรีบตอบสบายยังไงผลก็ไม่ต่างหรอก พวกเจ้านี่ไม่รู้จักจำเลยหรือไง พวกเจ้าน่ะช้าไปแล้ว หมวกกงของข้ากำลังแบกคำพีที่หลังและมุ่งหน้าไปยังที่เล็บที่ปลอดภัยกว่านี้แล้ว อะไรนะ อย่างห่วงไปเลยนะสำหรับผู้เจ้าเนี่ยข้ามีของขวัญอย่างเออเตรียมไว้ให้แล้ว เจอกับกองทัพเมืองของข้าหน่อยเป็นไงฮ่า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  ย่าอะไรเนี่ยหมดเมืองเหนียวเหนียวที่ตกลงมานี่มันอะไรกัน เค้กคาริเจ้าโอเคไหม เออ ไม่อ่านดีกว่า นั่นทำ อะไรของเจ้าน่ะ ข้ามีทางเลือกสองทางให้พวกเจ้า อย่างแรกเลิกพยายามโดยเปล่าประโยชน์และ ใส่หัวกลับไปอาคาเดมี่ และเตรียมตัว เป็นหนูทดลองให้ข้า หรืออีกอย่างที่สองรอหนูการทดลองแช่เมื่ออยู่นี่แหละ <laughs> ฮ่า ไม่ต้องห่วงไปหรอกข้าเคารพการตัดสินใจของพวกเจ้าข้าไปละเออ เย่เย่เย่เขาไปแล้วแต่เขาก็ยังดีใจอยู่ แต่ไม่มีใครคาดคิดพอทัสเตอร์ที่ยังอาจปรากฏตัวในวันนี้ นี่ เออไม่อ่านดีกว่า อ่านก็ยาวเหลือเกิน เออ ก็รางวัลจะถูกส่งไปกระเป๋าทันทีกรุณาแต่ที่หน้าจอนี้ สนุกสิ ปลดล็อก ปลดล็อกหุงสายลุงถ้าสามารถเข้าหุบสายลุงได้แล้วเดาไม่ออกว่าคราวนี้เขาต้องจะมา ไหมไหนกำลังวางแผนชั่วร้ายอะไรกันอยู่นะ ผู้พิทักษ์แห่งใหม่ จำนวนเกาะที่สามารถตั้งผู้พิทักษ์ได้เพิ่มขึ้นแล้วจะลืมมอบหมายกันผู้พิทักษ์เกาะให้ skylander ล่ะ เหรอ อืมแล้วอ่ำรู้แล้ว กลับมามุมหนึ่งไปหุบเขาสายลุง เออไม่ ไม่ต้องเออ เออเออเออไปเร็วโอ้ไม่อยากอ่านแล้ว อืม พออยู่นะอย่าพลาดเชียว รางวัลอะไรเนาะ อันนี้จะดูนะ
แล้วทำไมออโต้ต้องออโต้
ไม่ได้แพ็กเกจสิ
อูโตอแม่พ่อเข้าด้วย
รูปแบบทีม ไหนอ่ะ
นอนหัวจะชะลอย หลังตายกับลีนอนมีออโต้
โอ้ไม่มีด้วย ไม่ใช่ เอ้ย
เขานั่นแหละพ่อออโต้นั่นแหละ
ไม่ได้รับประกันว่าจะได้หายแล้วแบบ
เขานั่นแหละ
แบบหนึ่ง เอานี้ออกมาก่อนเอาไม่ใช่เอาเอานี้เข้ามา เอานกเอานกเอซีเข้าไป แล้วเจ้าตัวนั้นอยู่ไหนเนาะ เอ่อเจ้านี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ่อเออ ดูแล้วอันที่สอง เราจะจับเป็นทีมเอ่อทีมที่ผมกำลังฝึกอยู่คือทีมนี้ สามอะไรที่มาเป็นสิบสามนั้นใช่นี่ใช่ เพราะมันอัปเกรดเท่ากัน อืมสิบสามอยู่ไหนอ่ะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ จำไม่ได้จำไม่ได้นี่อันนี้มันสิบสองไม่ใช่ เอาออกไป อืม ใครเห็นสิบสามบ้างเออ อืมนี่ไงเจอแล้วสามแบบอีกตัวหนึ่ง นี่มั้ง น่าจะใช่ เอ้ยตัวนี้ตัวนี้นี่จำได้นี่กำลังฝึกอยู่ฝึกอยู่ อันที่สามผมรู้แล้วว่าจะเอาอะไร อันที่สาม ผมจะเลือก เอาระดับ เอาระดับสามสิบไป สามสิบเอาตัวเริ่มต้น อันนี้ถ้าดินใช่ไหมเอาดิน อันนี้อันที่สามก็คือเอาไว้ฝึกแบบ อุ้ย นะ บันทึกไว้ก่อนไปลืม ยังไม่บันทึกโอ้ลืม อืมหนึ่งหนึ่งนี่ก็หนึ่งโอเค บันทึกโอเค แต่ผม แต่ผมอยากรู้อย่างหนึ่งคือ ตอนเอ่อแบบทีม แบบบันทึกใช่ไหม แป๊บนึงผมขอเล่นอันนี้สักดานหนึ่งผมอยากรู้อันนี้เฉยๆผจญภัยนี่ ของมาก้น เออ เออ อ๋อใช้อันนี้รูปแบบทีมอ๋อ เอาแบบไหนมาสู้ก็ได้ ไม่มีผู้นำอยู่ในทีม ศูนย์อากาศฉบับเยติ หน้าหนาวอ๋อ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะพบกันใหม่สวัสดีครับ ไปแล้ว